สวัสดีครับผม ตอนนี้ช่วงนี้ CRV ใหม่นะครับกำลังมาแรงครับโฉมใหม่นะครับ เดิมก็จะเป็นล้อสีเงินนะครับ เข็นกลับไปแล้วนะฮะ ก็มาเปลี่ยนเป็นล้อสีดำรู้สึกสีดำจะเป็นตัวท็อปกว่านะครับ แล้วก็รู้สึกว่าคนจะชอบมากกว่าเนาะนะครับ ก็มาดูนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นล้อ Honda CRV ของแท้นะครับผมนะฮะแล้วก็เป็นยางนะฮะผมโตโยตัวนี้ก็จะเป็น สอง สาม ห้า หก สิบ สิบแปด นะครับ ตรงสเปคตรงรุ่นเลยนะครับ ก็เราจัดการให้ครับ ก็ยังไงเนี่ยสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์เราก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ทางเจ้าของรถนี่ก็มาดูเลยนะฮะ ก็เอ่อสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เราก็จัดส่งให้ นะครับ ผ่านเคอรี่ส่งของถึงหน้าบ้านให้ท่านเลย ไม่จำเป็นต้องมาก็ได้ หรือแต่ว่าถ้าท่านอยากเอ่อแต่แต่ถ้าท่านอยู่กรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ยก็สามารถที่จะมาที่ร้านได้เลยนะครับ เราก็ยินดีให้บริการนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะฮะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สำหรับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ